ค่ำนี้จแจ่วฮ้อนด้วยกันนะคะทุกท่านค่ะไอ้น้อไหนน้อคุณคุณอยู่ไหนเออยคุณค vale ุณอยู่ไหนอยู่ไหนคุณคุณอยู่ไหนเอยอพ่อพ่อเออไออาปูนไหนล่ะเรียกกระปูนเนี่ยล่ะอาปูน้าวแจ่วฮ้อนวันครอบครัวค่ะสุขสุขสันต์วันครอบครัวนะคะ

นะคะนักดนตรีใหญ่มีอารมณ์ทางเสียงเพลงค่ะโอ้พ่อพ่อเพลงไม่มาเลยนะมา,มาบอกพ่อพ่อสิเพลงอยู่ไหนไเออค,ค,คุณคุณอุตส่าห์จะตีกองใช่ไหมติ้งแตงติ้งแตงเอามเอา,เอาไหมวายนะคะจากเพื่อนที่ พวกเหล็กนะคะครอบครัวสวนใต้ส่งมาให้นะคะอันนี้ค่ะอยากตั้งดีมาตองร้เยแ่ัีบอกมันยไเน่ย่บูนุเออไหนอ๋อคุณเชลฟี่เหรอคุณคุณร้องเพลงมาฮ้ยเสียง เสียงคุณคุณน้อยนะคะช่วยติดตามคุณคุณน้อยโอ้ให้หน่อยนะคะปบมือด้วยปบมือด้วยปบมือด้วยบอกสิติดตามคุณคุณหน่อยนะคะบอกเสียงปอกมือปอกมือเก่งมากมเออปอดูเอเออปุ่นดูอปุ่นดูคุณเก่งจังเลยย่าๆก็ดูไปด้วยกันทุกคนเลย น้ำสุก้อนนะคะนี้าีเรวเลนึงนะคะเนื้อล้วนค่ะแจ่วนะคะแจวพ่อปอทำเองนะคะักก็ทีู่กไว้ก็มีค่ะซื้อมาก็เออเสียงออกรอบสดใสมากเลยค่ะเออรอบ ครื่งนะคะรัวเรือต้องชัดๆคุณนี้นะคะเฮ้นี่คืออะไรครับนี่คืออะไรให้ให้อาดูอะไรไหนบอกเต้นเต้นหน่อยไหนล่ะตะเกียบคุณอาซื้อมาให้เพลงพ่อๆไม่มาเลยคุณเต้นไม่ได้ตะเกียบมาใช้สิอาตะเกียบมิกกี้เมาส์เออตะเกียบคุณอะอยู่ไหนตะเกียบมิกกี้เมาส์มีห่วงๆอ่ะเอาไปเอามาหัดเอาให้หน่อยพ่อๆอยู่ใต้ที่นอนสิใต้ที่นอนที่คุณๆอือหัดใช้สิจะใช้อะไรมาจาก กินมาจากญี่ปุ่นเหรอมาจากญี่ปุ่นโดยตรงเลยนะขนมก็อร่อยนะครับปูนุว้าวอแค่นี้ก่อนนะคะโอ้พ่อพอดูจะแค่นี้แล้วโอ้ยเรียกครอบครัวให้ดูหมดทุกคนเลยค่ะปู แล้วเชียร์เชียร์คุณกุนเยี่ยมเยี่ยมค่ะเยี่ยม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 อย่าลืมติดตามคุณกุนนะครับพูดเลยอย่าลืมอย่าลืมพูดหน่อยแล้วฝากติดตามคุณกุนสิคุณฝากติดตามคุณนะครับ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 ได้สิช่องไหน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 กตู่ระตูขาแล้ะ ชาแนลอนว้าวอนผ้ผู